เทคนิคการสร้างความขัดแย้งทางสมอง สมองจะไม่ให้ความสนใจอะไรก็ตามแต่ที่คาดเดาได้ แต่สมองจะสนใจอะไรก็ตามแต่ที่รู้สึกว่ามันมีความขัดแย้ง ในความสัมพันธ์ครับ แต่ว่าไม่ใช่ขัดแย้งในการที่ทะเลาะเบาะแว้งนะครับ เช่น การที่เราบอกเขาว่าเขาคือคนที่เราอยากคุยด้วยมากที่สุด หลังจากเลิกงานวันนี้ แต่ในแฟกต์หรือข้อเท็จจริง หลังจากเลิกงานเราไม่ทักไปเลย ไม่โทรไปเลย ไม่สนใจไม่ไม่ติดต่อใดทั้งสิ้น เกิดความขัดแย้งในสมองของอีกฝ่าย มันทำให้คนเกิดความสนใจ และมันทำให้คนเกิดหลาย ๆ ความคิด ในเวลาเดียวกัน คนจะสนใจคุณเพราะคุณทำให้เขาพยายามค้นหาคำตอบในตัวของเรา แต่คนมันจะไม่สนใจถ้าคุณไปรายงานมันหมดทุกอย่างไปบอกมันหมดทุกอย่าง ไปยัดเยียดชีวิตของตัวเองให้กับมันหมดทุกอย่าง พอคิดถึงเรื่องเราตลอดทั้งวันคือมันพยายามหาคำตอบว่าเอ๊ะทำไมเขาถึงไม่ทักมา มันจะทำให้คนคิดถึงเรื่องของเราตลอดทั้งวัน ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากให้แฟนรักและเอาใจนะครูคอมเคยสอนไว้ในคอร์สสั่งจิตให้เขาเอาใจครับ ราคาเต็มเนี่ย แปดพันเก้าร้อย บาทครับ คุณจะสังเกตว่าผู้หญิงแกร่งผู้ชายมักจะทิ้งเสมอ หรือผู้ชายที่พยายามทำดีเพื่อครอบครัวต่างๆเนี่ยแฟนก็มักจะทิ้งเขาไปเสมอครับ เพราะอะไรครับ จริงๆแล้วเนี่ยคนอยากเอาใจคุณอยากรักคุณอยากทนุถนอมคุณเอาไว้ในความสัมพันธ์ ไม่ใช่ว่าคุณทุ่มเทแรงกายแรงใจออกไปได้มากเท่าไหร่ แต่มันเป็นเพราะคุณกระตุ้นความอยากของอีกฝ่ายได้มากเท่าไหร่ต่างหาก เพราะงั้นเนี่ยจากราคาเต็ม แปดพันเก้าร้อย บาทครับ โปรพิเศษเฉพาะคลิปนี้ครับ ครูคอมให้ราคาอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโปร เก้าร้อยเก้าสิบ เฉพาะ สาม ท่านสุดท้ายเท่านั้นที่ capture คลิปนี้นะครับ ส่งไปที่ ไลน์ แอดครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ